อยู่ครับอยู่ อยู่ อยู่ครับอยู่แล้ว เหยื่อตกน้ำสวบเลย กัดสีเหลืองเข้าไปครับปักเลย ไซส์ก็สวยๆด้วย เปลี่ยนเหลี่ยมเปลี่ยนเหลี่ยมนิดนึง ไล่นะไล่นะ ไม่ทัน กันแล้วครับ อยู่อีกแล้ว อยู่ครับ ตัวไม่ใหญ่ นี่ ไซส์เว้น ไล่เมื่อกี้เลย กัดสีเหลืองเหมือนเดิมนะ มุมปากไม่มีหลุดครับผม ตอนนี้ก็โอเคอยู่นะเดี๋ยวขอเก็บเลยครับแต้มที่2แล้ว ไล่อยู่2-3ไม้ยังไม่ยอมกัด ดูดิ ไล่ดิไม่ยอมกัดสักที ได้อีกแล้วใช่ไหมครับ อะไร อยู่ อยู่ครับ อยู่ ตื้อจนได้ ตื้อจนได้ นี่ ตื้อจนได้ ได้อยู่หลายไม้ นี่ครับ ได้จนได้ กัดปักเลยสีเหลืองอีกแล้ว นี่ครับไซส์ ตื้ออยู่หลายไม้นะ ไล่มาก ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับผม แต้มที่ 3แล้วนะครับผม อะไรครับ อยู่ อยู่ครับ อยู่ สีเหลืองอีกแล้ว นี่ สีเหลืองเต็มปากเลย วันนี้ลืมเอา gripper มา ดูครับผม สีเหลืองเต็มปากเลย ไซส์เท่าๆกันหมดเลยนะ นี่แต้มที่ 4แล้วครับผม ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ